สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะพร้อมทั้ง เด็กไทยที่เรียนอยู่รัฐกาลันตันด้วยวันนี้วันพฤหัสบดีที่ โอ้ยตอบเสียงเบาจังเลยค่ะแปลว่าจำวันที่ไม่ได้แน่ๆเลยวันที่ เยี่ยมมากเลยพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั่วโมงที่ เมื่อวานนี้กลับบ้านไปไปทำการบ้านมาหรือเปล่าเอ่ย คุณครูให้ทำอะไรคะ อะไรเอ่ย เยี่ยมมากเขียนคำคล้องจองใช่ไหมคะ อ่าเขียนคำคล้องจอง คำคล้องจอง ต้องมีอะไรที่เหมือนกัน ต้องมีสระเสียงเดียวกันเยี่ยมมากเลยรับไปเลยคนละ หนึ่งพัน คะแนน ไหมคะเริ่มมาแล้วเด็กๆทำการบ้านก็ได้คะแนนเต็มเลยใครลืมทำการบ้านมาเอ่ย ไม่มีใครลืมเลยทั้งต้นทางและปลายทางยอดเยี่ยมมากเลยฉะนั้นวันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีกี่ตัว อ่าเรามาทบทวนด้วยเสียงเพลงเลยค่ะยืนขึ้นเลยปลายทางพร้อมไหมคะ ใครยังดื่มนมอยู่เอ่ยอ้าวเร่งเร่งนิดนึงนะคะเรามาเตรียมความพร้อมด้วยเสียงเพลงแข่งขันกันเลยว่า ใคร ท่องพยัญชนะไทยได้ครบแล้วมีเสียง ส่งเสียงด้วยนะ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า
ขอไข่ในรัก
ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง
ปลายทางเสียงดังกว่าแล้
คอระฆังข้างฟ้า
ว
งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมควัน
ปัณทัศน์
ตอปตักหุนหัน ทอทานเข้ามารอง
กลุ่มปัณทัศน์แพ้แน่เลย
ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าหลังตุง ทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง
เยี่ยมมาก
ฟอฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอสาลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวขนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต
อ้าวท่องครบไหมคะพยัญชนะไทยมีกี่ตัว แบ่งออกเป็นกี่หมู่ อักษร อักษรกลาง โอ้โหเยี่ยมมากเลยตอบหมดเลยอักษรกลางของเรามีกี่ตัวคะ อักษรสูง อักษรต่ำ ยอดเยี่ยมมากเลยที่ตอบได้ฉะนั้นคุณครูถามใหม่ ฟังให้ดีนะ งองูอยู่ในอักษรอะไร โอ้โหรัตนาทานรีบตอบเลยเพราะว่ากลัวแพ้ปลายทางและกลุ่มที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ นึกให้ดีนะคะ ผอพึ่งอยู่ในอักษรอะไร โอ้โหยอดเยี่ยมเลยแข่งกันตอบกับ ณัฐยาเลยว่าอักษรสูง เอ๊ะเอ๊ะคุณครูวิ่งไปหาก่อนพยัญชนะตัวไหนดีนะมอมา ยอยักษ์ สอเสือลอลิง กอไก่ เอ ขอไข่ อุ้ยยังไม่มีใครพลาดเลยทำยังไงดีนะ รอเรือ วอแหวน สอศาลา โอ้โหเกือบพลาดแต่ก็ยังไม่พลาดเลยดอเด็ก ตอประตัก โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยรับไปเลยคนละหนึ่งพันคะแนน อ่าอีกครั้งนะคะ พยัญชนะแล้วสระแบ่งเป็นสอง พวกใหญ่ๆคือ อ่าตอนนี้คุณครูถามบ้าง สระอะ เสียง สระอี สระแอ สระไอ เยี่ยมมากเลย วรรณยุกต์ของเรามีกี่รูป กี่เสียง อ่ะ โอ้โหตอบได้ด้วยว่ามีห้าเสียงเสียง สามัญเอกโทตรีจัตวะอ่ะตอนนี้คุณครูจะทดสอบแล้ว ว่า วรรณยุกต์ ห้ารูปเอ้ยขอโทษค่ะ สี่รูปนั้นเขียนได้ถูกต้องไหมแต่คุณครูยังไม่เรียง คุณครูจะเรียกแล้ว ตึกตึกตึก ตึกอ้าวสิริเทพบอกว่าผมได้ครับ อ้าว คุณครูให้สิริเทพเขียนวรรณยุกต์ ตรี โอ้โหเพื่อนๆรีบบอกใหญ่เลยถูกไหมเอ่ย ตบมือให้สิริเทพดังๆค่ะ อ้าวต่อด้วย กริตยาวรรณยุกต์โท อ่าคุณครูไม่ให้เรียงแล้ว ถูกไหมคะ แปลว่าเด็กๆจำวรรณยุกต์ได้ตบมือให้กิติยาดังๆค่ะ อ่าตอนนี้ อ้าวเขาบอกว่าจะดูว่าเด็กๆนั้น ทบทวนบทเรียนมาจริงหรือเปล่าหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะเราจะมา เราจะมาเขียนพยัญชนะแทนด้วยภาพก่อนเลย อ่าดูสิคะว่าเด็กๆจะเขียนได้หรือไม่